เฮ้ยโยสวัสดีพวกผม CraterM นะครับ ก็วันนี้จะพามาลองโหมดท้าทายศึกผนึกกำลังนะครับผม โดยโหมดนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ถ้าใครมีเพื่อนก็กดเชิญเพื่อน หรือ ถ้าไม่มีเพื่อนก็จับคู่แบบสุ่มก็ได้เนาะ จากนั้นเรามาดู skill ของบอสก่อนนะครับ โดยบอสตัวนี้จะมีลูกน้องด้วยนะ skill ของบอสเริ่มจาก passive ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ก็ passive ก็คือจะมีภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาตเนาะเหมือลอยเพิ่มค่า mana แล้วก็ ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังและใบนะ อันนี้คือป้องกันนะครับ แล้วก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นตามความเสียหายที่ได้รับเนาะ ถัดมาก็คือเสกเพลิงทมิฬใส่ ฝั่งเราเนาะ โดยเพลิงทมิฬนี่ก็จะคล้ายๆกับ เพลิงของฟีนิกซ์ครับ แต่แค่อันนี้จะล้างออกยากกว่า ถัดมาเสกลด def ใส่แถวหน้าเนาะ และถ้า เออมันสามารถฆ่าพวกพวกเราได้ มันจะทำการโจมตีอีกรอบ ก็ค่อนข้าง โหดเลยแหละ ต่อมา skill ที่สาม ก็เสกเพลิงทมิฬเหมือนกันแล้ว จะเสกม่านแห่งความมืดครับผม จะทำให้ตัวมันเป็นไข่เนาะ ไม่ใช่เป็นไข่ดิ ตัวมันเป็นอมตะ แล้วก็มีเกราะโบราณสาม ซึ่งเราจะตีมันได้ก็ต่อเมื่อมี Attack ที่สูงกว่า ก็คือ buff ดาบที่เลเวลสูงกว่า นั่นแหละ สุดท้ายแล้วก็คือ ถ้ามันยังมีเอฟเฟกต์ม่านแห่งความมืดอยู่เนี่ย มันก็จะระเบิดพลังออกมา โดยเราไม่สามารถอมตะได้นะครับ โอเค ไปดูลูกสมุนครับผม ลูกสมุนสองตัว skill เหมือนกันเนาะ ก็ถ้าตายจะปลดเอฟเฟกต์อัมพาตให้ทีมเราเนาะ ก็คือจะล้างเพลิงทมิฬได้ แล้วก็ฟื้นฟื้น เอช พี พวกเรา แล้วก็มอบ mana ให้ด้วย ทำให้ เนี่ย แต่ละคนทำ damage ได้เยอะมาก แล้ว buff ตรงนี้จะรีทุกๆอาทิตย์นะครับ แต่ละอาทิตย์จะไม่เหมือนกันเนาะ อาทิตย์นี้เป็นเติมพลังเวท ก็คือทำให้ตัวที่ damage เยอะที่สุด ได้ พลังเวทขึ้นมาก็คือจะมีพลังโจมตีสูง เพิ่มขึ้นมหาศาลเลย โดยปกติแล้วไอ้บอส ตัวเนี้ย มันจะเปลี่ยนวนกันไปนะครับ แต่ตอนนี้เหลือตัวเดียว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเนาะ ก็ประมาณนั้น ส่วนวิธีการจัดทีม เราจะไปก๊อปของคนอื่นมาเลยก็ได้เนาะ แต่ตัวที่ผมอยากแนะนำก็คือลาพีส บอกเลยว่าสุดจัด ไปดูทีมผมก่อนเลยแล้วกันเนาะ นี่ ก็ ทีมผม มันก็ไม่ใช่ทีมที่ดีหรอก แต่ว่า เนื่องด้วยทรัพยากรผมไม่เพียงพอต่อการปั้นเนาะ ก็เลยได้ทีมประมาณนี้แหละ แต่ถ้าให้ผมอยากแนะนำนะ คือการที่เราจะทำ damage บอสได้สูงๆ เราต้องมีลดเกราะใส่บอสเนาะ ก็คือถ้าใครปั้นรีเทสอยู่ก็รีเทสมาใส่แทนก็ดี แล้วก็ buff ดาบเราต้องไม่ขาดนะครับผม จะใส่เป็นเมแกนก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นคอรีนก็ได้นะครับ เพราะว่าจะได้ช่วย heal ด้วยเนาะ นี่ คอรีน จะได้ช่วย heal แล้วก็ เออแวมแวมไฟของเราก็ดีเหมือนกันเนาะ และถ้ามีหินม่วงก็จะได้ค่า mana หนึ่งหน่วย เมื่อเรา skill ใส่ ที่ขาดไม่ได้ก็คือมิเคเน่เนาะ เอาไว้แชร์เลือดทางทีมเราเพราะว่า แถวหน้าเราจะโดน damage ค่อนข้างหนักครับ ถ้าเราแชร์เลือดได้แล้วเราฆ่าลูกน้องได้ เราก็จะได้ heal ฟรีๆด้วย ประมาณนั้น คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็เล่นได้แล้ว แล้วมาดูที่ตัว damage ครับ ตัว damage ก็อยากให้มีฟินเลียเนาะ และอีกตัวหนึ่ง damage หลักอยากจะให้เป็นลาพีส เพราะลาพีสเป็นตัวที่ปั้นกัน น่าจะปั้นง่ายสุดแล้ว สำหรับตัว damage เนาะ และมีหินม่วงก็จะเพิ่ม damage ได้อีก ประมาณนั้น ส่วนคาถา คาถาก็เน้นเป็น buff ดาบนะครับ แล้วก็ Giant Warrior เนาะ อีกอันนึงจะใส่อะไรก็ได้ มันปรับได้หลายอย่างจริงๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราปั้นตัวไหนมาเนาะ นั่นก็ก๊อปของคนอื่นได้เลย ทั้งนี้เราแบ่งหน้าที่กับเพื่อนก็ได้ครับว่าเราจะเป็นตัว damage เพื่อนจะเป็นตัว sup หรือว่าผสมกันก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอเนาะ ผมเจอคนมาค่อนข้างโหดเลยแหละ อันนี้เป็นทีมของเขานะครับ ก็จะมีลาพีสเนาะเป็นตัว damage หลัก ไปดูกันเลยแล้วกัน จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา อ๋อผมลืมลืมพูดไปราชาคนเถื่อนก็ดีนะ เพราะว่าเอามาเพิ่มความเสียหายได้เนาะ เนี่ย ถือว่าเป็นการจับคู่ที่ดีนะครับ อันนี้ผมกดสุ่มมาแล้วเจอ ทีมนี้พอดีเนาะ โอเคเขา buff ดาบมาผมก็กางปีกไปเนาะ โอเค ตอนนี้เรามีปีกสามนะครับ ดาบสองขีหนึ่ง โอเคเขาลดเกราะนะครับผม อ่า โดนเพลิงทมิฬแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ดู damage ลาพิษเขานะ ปรับ แปดพัน ขนาดมีดาบแค่สองนะ คือแบบมันแรงมากอะ แล้วลาพีสมันจะเปลี่ยน damage มาเป็นโล่เทียมนะครับทำให้ เหมือนมีเกราะอมตะตลอดเวลา จริงๆก็ไม่อมตะหรอกจังหวะนี้ก็ใช้คนเถื่อนเนาะประทับตาเพื่อให้ ได้ความเสียหายเพิ่ม แล้วผมก็แวมไฟแวมไฟเจาะไปนะครับ เห็นไหมครับตอนผม skill ใส่บอส ผมจะได้ mana คืนเนาะ โอเค อันนี้มังกรผม rune ยังไม่ค่อยมี damage เบามากได้ห้าพันเองขนาดดาบสามนะ โอเคครับ buff ปีกไป พยายามอย่าให้ buff ปีกขาดแล้วก็ buff ดาบขาดนะครับ ถ้าเล่นกับเพื่อนก็สื่อสารกันดีๆเนาะ โอเคผม ลดค่า mana เขาเอ่อ เขาชื่อตัวอะไรนะ ลืมชื่ออ่ะฮาร์ปี้เออฮาร์ปี้ลดเกาะ โอเคผมก็แวมไฟพยายามอย่าให้ buff ขาด หมวดนี้สำคัญจริงๆก็คือ buff ครับ ดูหมื่นหกอะ <laughs> ลาพีส damage หมื่นหก ที่มังกรผม damage น้อยเพราะว่าผมไม่ได้ buff จากด่านด้วยแหละ เพราะว่า ฮาร์ปี้ผมดันได้ buff แทนฮาร์ปี้ผม damage เยอะกว่ามังกร <laughs> อย่างหนักหาจังหวะที่ผมล้างเนาะเห็นไหมครับ เพราะว่าแถวแถวหน้าเราเลือดหายไปเยอะมาก ก็เลยต้องล้างช่วยกัน จังหวะนี้ buff ดาบหายนะ แต่ก็ยัง buff ทันอยู่นะครับ โอเค ผมจัดทีมมารอบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆผมอยากจะใส่ตัวอื่นแหละ แต่ว่า มันไม่ถึกขนาดนั้นแล้วก็ตอนสุ่ม สุ่มมันไม่รู้จะเจอใคร นั่นแหละ โอเคครับ ฟินิกซ์ศาสตร์มา โอเคเขาเขาเข้า บอสเข้า gate สุดท้ายแล้วนะครับทำให้ มี buff เอ่อเกาะปีศาจเนาะ เราต้องมีดาบสามถึงจะตีเข้า อ่า ตอนนี้ดาบสามแล้ว คนเถื่อนกระโดดไป ปรับ เราต้อง ฆ่าลูกน้องมันให้ตายตอนนี้นะครับ ไม่งั้น บอสมันจะระเบิดพลังใส่แล้วเราจะตายกันหมด จังหวะนี้ลาพิษช่วยไว้เลยนะ เห็นไหมครับ ผมทำ damage ใส่บอสไม่ได้เลย เพราะว่าบอสเป็นอมตะ อ่า และทีนี้บอสก็จะกลายเป็นไข่ เพราะว่าลูกน้องตายแล้ว จาก นั้นเราก็ละเลง damage ใส่ได้เลยครับผม ก็ลองคิดดูนะครับ ถ้า ทั้งสองฝั่งใช้ลาพีสเหมือนกัน หรือว่ามีตัวที่ damage จัดๆ damage ใส่บอสก็น่าจะเป็นล้านอะหลายล้านเลยแหละ อย่างที่หนึ่งที่สองเขาทำไปแปดเก้าล้านเลยแหละ พักต่อไปครับ ก็จะเล่นประมาณนี้นะ เล่นวนไปเรื่อยๆ โดยอาทิตย์หนึ่งเราลงได้ห้าครั้งครับ ห้าครั้งที่จะมีรางวัลเนาะ แต่ถ้าเกินครั้งที่ห้าไป หรือว่าตั๋วเราหมดเราก็จะไม่ได้รางวัลนะครับ โอเค ตามไฟเจาะไป เขาสาดตีกระจายนะครับ ทำให้ลดเกาะด้วย แล้วก็ตีกระจายด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เอออะไรนะ ตัวเราส่วนมากมีแต่ตัวตีกระจายอยู่แล้ว ดูลาพีชได้สองหมื่นสองอ่ะ <laughs> เกินไป ขนาดไม่ใช่แอนวอริเออร์นะ รับดาบครับผม มังกรผมหงอยเลยหกพันสาม ถูกเจาะเกาะไปอีก เดี๋ยวไว้ผมทำมังกรเพิ่ม ผมคงไม่ปั้นลาพีชแล้วแหละ เวลาพีชผมเวลสิบสองเอง แต่มังกรผมก็เวลสิบสองเหมือนกัน นี่ครับ เริ่มโหดแล้ว เพราะว่าเราทำ damage ใส่บอสไปเยอะเนาะ เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ผมแชร์เลือดผิดจังหวะไปหน่อย เพื่อนเราเลยตายหมดเลยเนาะแถวหน้า อ่า จังหวะนี้เขาแปลง damage นะครับผม จะได้ไม่ตายเนาะ แม่งก็ไปหวานหมดทีมแล้ว บอกเลยว่าคุณ incoming fail เนี่ย <laughs> แบกผมจริงๆ รอบนี้ เหมือนว่าเป็นภาระเขาอะรอบนี้ผม โอเค เดี๋ยวจับจังดูดีนะครับ เดี๋ยวเขาจะใช้ Giant Warrior แล้ว Giant แล้วครับ ตอนนี้ขอแชร์ก่อนเนาะ อย่างน้อยๆแบ่งเบาภาระมา ลดเกาะไปครับ ผมบัฟดาบให้นะ ปั๊บ โอเค ดาบสามไป ลาพิศาจ ปั๊บ สองหมื่นหนึ่ง ไปหวันเลยครับ ลูกน้องบอสต่างๆ จังหวะนี้ก็คือ damage ฟรีเลยเนาะ ทีละสองหมื่นสองหมื่น คือลาพีเขาเขาสาดที damage รวมแล้วก็หกหกหมื่นอะ ทั้งลูกน้องบอสและบอส แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเออแปดแสนเนาะ ตอนนี้เป็นแปดแสนเจ็ด โอเค บอสกำลังจะสาดแล้ว ปักหายหมดครับ เพราะว่ามันถึงคราวแล้ว แล้วผมก็ไม่มี buff ดาบเนาะ ก็ไม่สามารถทำอะไรได้จังหวะนี้ ตีไม่เข้าเลยครับ รอ รอรับความจริง และจะตายในอีกสาม สอง หนึ่ง ตุ่ม ไม่เหลือครับ โอเค ก็ได้ damage ประมาณนี้เนาะ แปดแสน โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ ถ้าใครไม่มีเพื่อนลงมาชวนผมลงก็ได้นะ <laughs> เพราะผมก็มีเพื่อนลงเหมือนกัน โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย หรือมีคำถามหรือมีข้อสงสัย หรือมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย